ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle กับข้าพเจ้าเนาะ Thanongsack คนเก่าคนเดิมนะทุกคน ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเมื่อทุกสู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทยเนาะแล้วก็อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะเป็นได้สบายดีบ่เนาะอยู่เวียดนามเนาะมื้อนี้ฝนตกเนาะท่านผู้ชมทางฝั่งไทยฝั่งลาวเป็นได้ฝนตกอยู่บ่ โอเคเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมา react เป็น อี พี ห้าเนาะซึ่งคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าก็เว้าไปแล้วเนาะเหตุผลที่ชาวต่างชาติไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะมีหยังแหน่และมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาเว้าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย the best university in Thailand for uh, international student เนาะก็คือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศไทยชาวต่างชาติจะไปเรียนเนาะมีมหาวิทยาลัยใดแน่เนาะและก็ติด top ในประเทศไทย top ใน the world เนาะคือทั่วโลกนั่นเองนะทุกคน นอกจากนั้นเนาะอ่าสำหรับนักศึกษาที่ไปทำอ่าสิไปศึกษาอยู่ประเทศไทยเนาะสามารถเฮ็ดเวียกได้บ่เนาะอันนี้ก็คือคำถามเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ค่าเรียนระดับอ่าต้นๆนี่เท่าใดต่อปีนั่นเองนะทุกคนสำหรับ public เนาะ public university นะหรือว่า private university เนาะ โอเคเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิมาอัปเดตสถานการณ์เนาะโควิดอยู่ประเทศเวียดนามเนาะหรือว่าอยู่เมืองดานังหรือว่าประเทศเวียดนามนั่นเองเนาะว่าปัจจุบันนี้มีผู้ติดเชื้อ รวมแล้วทั้งหมดเท่าใดเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปใหม่อาจจะยังบ่ฮู้เนาะและมื้อนี้ข้าพเจ้าก็อยู่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ประเทศเวียดนามอยู่เนาะตอนนี้กำลังอยู่เวียดนามกับบ่ได้ไปเรียนเนาะเนื่องจากสภาพโควิดนั่นเองเนาะท่านผู้ชมแล้วก็สิมารายงานให้ท่านผู้ชมฟังสถานการณ์เนาะซึ่งมื้อนี้เนาะมีผู้ติดเชื้อไปแล้วเนาะอ่าสิบหกรายเนาะมื้อนี้ สิบหกรายเนาะรวมทั้งหมด เนาะของผู้ติดเชื้อก็ประมาณ แปดร้อยหกสิบสี่ คนเนาะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบหก คนแล้วเนาะท่านผู้ชมส่วนหลายจะเป็นคนที่แบบแก่ชราเนาะแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนต่างๆเนาะเข้ามาเฮ็ดให้แบบร่างกายบ่สามารถที่จะต่อต้านกับโรคโควิดได้เนาะก็เลยเสียชีวิตเนาะสิบหก คน ซึ่งมี สามร้อยสามสิบเก้า คนรักษาหายไปแล้ว ยังเหลือ สี่ร้อยสี่สิบแปด คนเนาะ กำลังรักษาอยู่เนาะโอเคเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องอ่า the best university เนาะ in Thailand for international students เนาะมีมหาวิทยาลัยใดแน่ที่ชาวต่างชาติไปเรียนเนาะแล้วก็ติด top ในประเทศไทยเนาะก่อนอื่นเนาะก็ฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะถ้าว่ามีคำใดหรือว่าข้อมูลใดที่ข้าพเจ้าเว้าไปผิดพลาดเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยก่อนเนาะ หรือว่าทุกคน อ่าเห็นว่าข้าพเจ้าว่าผิดหรือหยังก็ตามเนาะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเนาะเพื่อเป็นการที่ข้าพเจ้าจะได้แก้โตเนาะหรือว่าอ่านเบิ่งว่าปรับปรุงตัวเองเนาะแล้วก็เป็นบทเรียนให้ข้าพเจ้านั่นเองนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าบางข้อมูลเนาะมันอาจจะเก่าไปบางข้อมูลอาจจะ แบบว่ามันอัปเดตบ่ทันนะเพราะว่าแต่ละมื้อมันก็จะอัปเดตใหม่ตลอดแม่นบ่ซึ่งข้อมูลนี้เนาะข้าพเจ้าได้เอามาจากเนาะซึ่งเป็นเว็บไซต์อันหนึ่งอ้างอิงมาจาก global เนาะ global scholarship นั่นเองเนาะในปี สองพันสิบแปด เนาะข้าเจ้าก็ได้จัดรวบรวมเนาะมหาวิวิทรวมทั้งวิทยาลัยและก็มหาวิทยาลัยหมดประเทศเนาะก็รวมมีประมาณ สามร้อยสิบ มหาวิ วิทยาลัย ແລ້ວກໍມະຫາວິທະຍາໄລ ຕໍ່ໄປເນາະກໍຄື the best uh, university in Thailand for international student ມີຫຍັງແນ່ເນາະ ເຫດຜົນທີ່ເຂົາເຈົ້າຢາກໄປ ກ່ອນອື່ນກໍຢາກເວົ້າເຫດຜົນໜ້ອຍທີ່ເຂົາເຈົ້າຢາກໄປ study abroad เนาะ abroad in Thailand ก็คือที่ข้าพเจ้าว่าไปคลิปก่อนเนาะก็คือเหตุผลก็คือเนาะ high education เนาะ high uh, high standard เนาะเกี่ยวกับการศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยอยู่ไทยก็ได้รับมาตรฐานติด top ระดับโลกนั่นเองนะทุกคนแล้วก็มีหลายมหาวิทยาลัยเลยเนาะที่ติด top ระดับโลก แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ชาวต่างชาติอยากไปศึกษาร่ำเรียนฉะนั้นในนั้นเนาะมีมหาวิทยาลัยใดแด่เนาะที่ชาวต่างชาติอ่าอยากไปเนาะส่วนหลายเนาะมหาวิทยาลัยอยู่ไทยเนี่ยจะเป็นหลักสูตรอ่าทางภาษาอังกฤษเนาะ English เนาะแล้วก็ภาษาไทยเนาะส่วนมากเนาะหรือว่าส่วนหลายนะคนไทยที่อ่าส่วนหลายคนต่างชาติที่จะไปศึกษาอยู่ประเทศไทย เขาจะไปเรียนเกี่ยวกับ business เนาะและก็ marketing เนาะ business and marketing ทั้งภายในและก็ต่างประเทศต่อไปนี่คือรายชื่อมหาวิทยาลัยเนาะในประเทศไทยที่แบบที่แบบทุกคนอาจจะฮู้จักเนาะแต่อันนี้คือบ่แม่นอันดับเนาะเดี๋ยวอันดับเขาจะมาเว้าว่า เขาจะเลือกเอาหาอันดับมหาวิทยาลัยเนาะที่แบบที่แบบ best the best เนาะที่ติด top ห้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ติดระดับโลกเนาะว่ามีมหาวิทยาลัยใดแน่เนาะก่อนอื่นเฮาสิมาอ่านชื่อมหาวิทยาลัยว่าในในนี้มีมหาวิทยาลัยใดแน่เนาะก่อนอื่นเนาะข้าพเจ้าสิอ่านนะเพราะว่าข้าจะข้าพเจ้าบ่จื่อหมดเนาะเพราะว่าอีกอย่างก็ข้าพเจ้าก็ย้านอ่านผิดนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะอันหนึ่งเนาะคือเอ่อแม่ฟ้าหลวง University เนาะสองก็คือมหิดล University สามจุฬาลงกรณ์ University เนาะสี่คือเชียงใหม่ University เนาะห้าคือเกษตรศาสตร์ University เนาะหกคือขอนแก่น University เจ็ดคืออ่า King มงกุฎ University เนาะแปดเนาะคือมหาสารคาม University เนาะอ่าเก้าธรรมศาสตร์ University สิบ Prince University อ่า Prince สงขลา University สิบเอ็ดนเรศวร University สิบสอง บูรพา University สิบสามศรีนครินทรวิโรฒ University สิบสี่ สุรานารี University สิบห้า รามคำแหง University สิบหกศรีปทุม University สิบเจ็ด Bangkok University เนาะนี่คือรายชื่อเอ่อมหาวิทยาลัยอ่าที่แบบดังๆในไทยนั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อไปเนาะข้าพเจ้าสิอ่านหาอันดับมหาวิทยาลัยเนาะที่แบบ the best เนาะ the best university in Thailand for international students เนาะมีอันใดไหนเนาะอันดับหนึ่งเนาะอ่ะเรามาอ่านอันดับห้าก่อนเนาะอันดับห้าเนาะอันดับห้าคือเอ่อขอนแก่น University เนาะอันดับห้าคือขอนแก่น University เนาะซึ่งอยู่เมืองขอนแก่นอ่าอันดับสี่เนาะคือเชียงใหม่ University เนาะอันดับสามคือเกษตรศาสตร์ University เนาะอันดับสองอันดับสามคือเกษตรศาสตร์ University อันดับสองคือจุฬาลงกรณ์ University และก็อันดับหนึ่งคือ มหิดล University นั่นเองนะท่านผู้ชมต่อไปนะครับก็สิมาเบิ่งอ่าสามมหาวิทยาลัยเนาะ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄປເຫັນມາເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນມະຫາວິທະຍາໄລແບບ international แบบอ่า international student มักไปเรียนเนาะสามมหาวิทยาลัยที่ international มักไปเรียน แต่ว่าส่วนหลายก็มันยังมีหลายมหาวิทยาลัยเลยเนาะแต่ว่าเขาจะบอกรวมๆเนาะก็คือสามมหาวิทยาลัยที่แบบแบบว่า international student ไปเรียนหลายที่สุดเนาะแล้วก็มหาวิทยาลัยอื่นๆเนาะก็มีเนาะแต่เฮาอ่านี่เฮาก็บ่ได้เอามามาเล่าหมดเนาะ <laughs> เล่าหมดคลิปเฮาก็ยาวยาวยาวหลายเนาะซึ่งมีหลายเลยมหาวิทยาลัยที่ดังเนาะแต่เฮาจะเอาสามมหาวิทยาลัยที่ดังเนาะหนึ่งก็คือมหิดลเนาะก่อนอื่นเฮาต้องมาทำความเข้าใจอ่าความรู้จักเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหิดลก่อนเนาะว่าเป็นอะไรมหาอ่ามหิดล University เนาะมหิดลสร้างตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนาะซึ่งรวมอายุของการก่อสร้างแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีนั่นเองป้าถือว่าเก่าหลายเนาะเก่าแฮงเนาะทุกคน ซึ่งอ่าเดี๋ยวสิอ่านนะเพราะอย่างข้อมูลผิดพลาดเนาะซึ่งมหิดลเนี่ยเนาะตั้งอยู่นครปฐมเนาะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหรือเป็นโรงเรียนเป็น school ที่แบบใหญ่หลายเนาะใหญ่หลายซึ่งบรรจุนักศึกษาเนาะซึ่ง uni uni rank เนาะ uni rank จัดบรรจุนักศึกษาได้เนาะปีหนึ่งเนาะประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนหรือว่า สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพัน คนต่อปีนั่นเองนะทุกคน ซึ่งหลักสูตรในการเรียนอยู่อันอยู่มหิดลก็มีสาอ่ามีตั้งแต่ Bachelor degrees เนาะ Bachelor degrees Master's degrees เนาะแล้วก็ Doctorate degrees เนาะซึ่งซึ่งตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเนาะซึ่งแผนกการศึกษาหรือว่าแขนงการศึกษาก็มีหลายแขนงเนาะเอามาต่อกันที่มหาวิทยาลัยเนาะคือจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะทุกคน คือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยข้าพเจ้าเคยไปมาแล้วเนาะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ popular และก็ famous หลายอยู่ในแบงคอกเนาะเพราะว่าเขาว่าอยู่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะมีหลายแขนงเนาะซึ่งมีทั้งคณะแพทยศาสตร์เนาะข้าพเจ้าเคยไปอันเป็นอ่าเป็นโรงพยาบาลจุฬาเนาะใหญ่หลายพี่น้องป้าคือแบบขึ้นไปชั้นเทิงอะนะแบบเย้ <laughs> คักหลายแบบอยากไปอีกเนาะมีโอกาสจะไปอีกมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนาะซึ่งซึ่งเขาว่าอยู่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยซึ่งมีแต่คนหน้าตาน่าฮัก มีแต่คนหล่อๆมีแต่คนสวยๆเป็นบ่ท่านผู้ชมแม่นข้าพเจ้าเห็นนักศึกษาแพทย์ตอนตอนข้าพเจ้าไปโรงพยาบาลจุฬานะมันจะมีอันมันจะมีโรงอาหารเนาะอย่างเขาไปโรงอาหารแล้วมันจะมีอันมีนักศึกษามานั่งอ่านหนังสือมาคุยกันโอ้โหมีแต่ผู้น่าฮัก <laughs> แบบสี่เลย <laughs> ยกโป้ไว้เลยเนาะถ้ามีโอกาสจะไปศึกษาอยู่หั่นเนาะ คำว่าเบิ่งว่ามหาวิทยาลัยจุฬาเป็นอะไรเนาะเขาว่ามหาวิทยาลัยจุฬาเป็นมหาวิอ่าวิวิทยาลัยภาครัฐนั่นเองนะทุกคน มหาวิทยาลัยภาครัฐก็คือ Public University นั่นเองนะทุกคน Unit Rank เนาะจัดว่ายัดลำดับเนาะคืออ่านักศึกษาสามารถบรรจุได้ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น คนต่อปีนั่นเองนะทุกคน ซึ่งปี สองพันยี่สิบนี่บรรจุได้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้ แปดสิบ คนนั่นเองนะทุกคน ซึ่งมีหลักสูตรก็คือกับมหาวิทยาลัยมหิดลเลยเนาะแต่มีแต่เนาะ Bachelor เนาะ Bachelor degrees เนาะแล้วก็ Master degrees แล้วก็ Doctorate degrees เนาะซึ่งมี ซึ่งเขาว่ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่นิยมในประเทศไทยเนาะ เนาะ นิยมหลาย famous หลายเนาะมีผู้หน้าตาดีๆเพิ่นว่า <laughs> อ่าบ่เกี่ยวกันดอกเนาะเพราะว่าอันเขาว่ามหาวิทยาลัยนี่มีทั้งคนหน้าตาดีมีทั้งคนรวยมีทั้งคนเรียนเก่งเนาะ เขาไปเรียนอยู่นี่นะ ข้าพเจ้าก็ได้ยินมาเนาะก็จักแม่นบ่แม่นเนาะถ้าว่าบ่แม่นหรือว่าแม่นก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เนาะท่านผู้ชม <laughs> เนาะต่อไปก็คือข้าพเจ้าจะเอามอเชียงใหม่เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเคยไปมอเชียงใหม่มาเนาะมีแบบว่า มอเชียงใหม่มาสิเล่าก่อนหน่อยหนึ่งเนาะคือมอเชียงใหม่ก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งอ่าอยู่อยู่ทางภาคเหนือของไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งเป็น อ่า ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คือว่าเชียงใหม่ University นี่เนาะติด top ระดับโลกเนาะท่านผู้ชม นอกจากนั้นเนาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยัง ขึ้นชื่อเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์นั่นเองนะท่านผู้ชมและก็ข้าพเจ้าไปมอเชียงใหม่ตอนนั้นเนาะเข้าไปบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องก็คือมีต้นไม้แบบว่าอากาศเย็นเย็นเนาะอยู่มอเชียงใหม่เนาะมีหอพักนอกหอพักในเองเนาะแล้วก็มีคนคนเชียงใหม่นะฮักนะฮักกะเจ้า คือคนเชียงใหม่จะเป็นคนผิวแบบค่อนข้างขาวๆนะเพราะว่าอากาศเย็นเนาะเป็นคนผิวขาวนะเป็นตะแพงเนาะเห็นนั่นตอนไปเลาะตลาดอยู่อ่า อ่าตลาดอยู่ทางหลังมอบ่ตลาดหลังมอนะหลังหรือหน้ามอนี่แหละข้าพเจ้าก็ลืมหลังมอเนาะแล้วมันจะมีนักศึกษาแบบก็จะไปเลาะกลางคืนนะมีแต่ผู้น่าฮักนะฮักเนาะแบบใส่สุดแบบสุดนักศึกษาไปเลาะว้ายซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะก็จะมีหลายสาขาเนาะเห็นในเขาเขียนในหันเนาะเขาบอกว่ามันถึงเรื่องพีเขาว่าส่วนหลายจะมีแบบทางคณะแพทย์เนาะคณะเกษตรศาสตร์เนาะที่แบบนักศึกษาแบบต่างประเทศไปเรียนนะหลักสูตรการเรียนก็คือมีทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาเอกและก็ปริญญาโทนั่นเองนะทุกคนโอเคเนาะ มีคำถามเนาะคำถามหนึ่งก็คือคำว่า นักศึกษาต่างประเทศเนาะมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้บ่เนาะก็คือข้าพเจ้าเนี่ยสมมติว่าข้าพเจ้าไปเรียนอยู่ไทยเนี่ยข้าพเจ้าสามารถเฮ็ดเวียกได้บ่เนาะคือจะมีเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้ามีคำตอบเขาเจ้าว่าได้เนาะถ้าได้มีใบอนุญาตจากทางประเทศไทยเนาะเราก็สามารถเฮ็ดเวียกได้เนาะ สมมุติว่าเราไปเป็นนักศึกษาใบวีซ่าอยู่นะถือวีซ่าอยู่เราก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้เนาะเพราะว่า เพราะว่าได้ยินก็จะว่าเนาะส่วนหลายจะเป็นแบบ อ่าเวียกหรือว่าคะแนนต่างๆ แบบตำแหน่งต่างๆ ส่วนหลายจะเป็นคนไทยเองเนาะที่จะรับผิดชอบต่างๆเนาะส่วนส่วนหลายจะยากเนาะในการที่เราจะไปไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนอกจากว่าเราได้รับอนุญาตนั่นเองนะท่านผู้ชม เนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าแม่นความจริงหรือบ่เนาะแต่ว่าเห็นเขาเจ้าเขียนในเว็บไซต์นั่นเนาะถ้าว่าแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริงก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ต่อไปเนาะก็คือค่าเรียนเนาะเขาถามว่าค่าเรียนอยู่ไทยนี่หลายปานใดเนาะ อยู่อยู่อันมหาวิทยาลัยอยู่ทางไทยเนาะก็คือมันจะมีทางมหาวิทยาลัยเอกชนมหาวิทยาลัยอ่ามหาวิทยาลัยอันรัฐเนาะก็คือ public university แล้วก็ private university เนาะมีทั้งสองมหาวิทยาลัยฉะนั้น อ่าค่าการเรียนของแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่อันนี้คือว่าโดยรวมเนาะคือค่าการเรียน ມະຫາວິທະຍາໄລເນາະ ການເລີ່มต้นตั้งแต่ พัน เหรียญถึง สองพัน เหรียญเนาะ อันนี้คือเริ่มต้นเนาะ แต่ข้าพเจ้าก็ยังบ่ฮู้ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยมีค่าเรียนหลายปานใดเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาคลิปนี้เนาะฮู้ว่าค่าเรียนของแต่มหาวิทยาลัยเนาะบ่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนหรือมหาวิทยาลัยรัฐเนาะสามารถคอมเมนต์ลิงก์ใต้คลิปไว้เนาะข้าพเจ้าสิมาอ่านให้เพื่อเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านหรือว่าอ่าพี่น้องทางชาวลาวเนาะหรือว่าหลายๆคนเลยที่เข้ามาคลิปนี้เนาะเพื่อเป็นผลประโยชน์หรือว่าเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับอ่าทุกๆคนเนาะแล้วก็เป็นความรู้ให้ข้าพเจ้าพร้อมเนาะโอเคเนาะอ่าก่อนอื่นเนาะก็อยากขอบคุณเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอ่าข้าพเจ้าจบคลิปเนาะถ้าว่ามีคำใดที่ข้าพเจ้าเว้าผิดหรือว่าเว้าบ่ถูกหรือข้อมูลผิดพลาดอิหยังก็ตามเนาะก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าว่าเว้าผิดประการใดกันเนาะอย่าถือโทษโกรธกัน <laughs> เนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาอ่า react แบบภาษาลาวเนาะมื้อหน้าเฮาก็สิมา react แบบภาษาไทยอีกเนาะโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้สองไลฟ์สไตล์ของพวกเฮาเฮ็ดคลิปอ่าทุกๆมื้อเนาะโอเคเนาะสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย